ชลประทานตรังเตรียมปรับแผนการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำทั้ง สาม แห่งในพื้นที่ พร้อมรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรในช่วงฤดูฝน
นายธนิตอยู่ทองผู้อำนวยการโครงการชลประทานตรังเปิดเผยว่าโครงการชลประทานตรังได้ติดตามสภาพอากาศและสภาพฝนอย่างใกล้ชิดและนำข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อวางแผนกำหนดแนวทางการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนให้เกิดประโยชน์สูงสุดจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศให้เพียงพอตลอดทั้งปีนอกจากนี้ยังได้ขับเคลื่อนแผนเตรียมรับสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในด้านการบริหารจัดการน้ำโดยเตรียมปรับแผนการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำทั้งสามแห่งในพื้นที่ทั้งอ่างเก็บน้ำคลองท่างิ้วอันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่างเก็บน้ำบ้านพรุเตยและอ่างเก็บน้ำคลองทรายขาวหากมีปริมาตรน้ำสูงเกินกว่าระดับเก็บกักเพื่อลดผลกระทบน้ำท่วมด้านท้ายน้ำเตรียมความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือการกำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำอย่างต่อเนื่องรวมถึงประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันติดตามสถานการณ์น้ำและประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนเพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประชาชนไว้ล่วงหน้ายยศพรนะคะไกลศรีสวทตรังรายงาน